สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ ก็เจอกันเช่นเคยนะครับ กับผมขวัญชัย Live and Sound นะครับ หลังจากที่ห่างหายในการทำคลิปไปนานมากนะครับ นานพอสมควรนะครับ วันนี้ ก็พยายามที่จะกลับมา เริ่มทำคลิปให้พี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ ได้รับชมและก็รับฟังกันนะครับ วันนี้ก็ พาพี่น้องทำนะครับ ก็ มีพี่น้องนะครับ FC นะครับที่ติดตามช่อง YouTube ผมบอกว่าอาจารย์ครับผมอยากแปลง ไฟล์ซาวด์ฟ้อน Sf 2 นี่ ผมอยากแปลงให้มันเป็นไฟล์ WAV นี่แล้วเพื่อที่จะเอาไฟล์ WAV ตรงนั้นนี่ไปทำอย่างอื่นนะครับ ไปทำ sample อย่างอื่น หรือไปทำ sample อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะมีวิธีการทำยังไง นะครับ แล้วเราจะดึงเสียงมันออกมาได้ยังไงนะครับ วันนี้ผมพาทำนะครับ สอนทำเลย พร้อมจับมือทำ นะครับพี่น้องท่านไหนที่เข้ามารับชมใหม่ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ เวลาผมมีเทคนิคแบบนี้ หรือ มีความรู้ดีๆใหม่ๆ ผมจะมาหยิบยื่นให้พี่น้องและก็ FC ได้ รับชมและก็รับฟังกัน นะครับเริ่มนะครับ บนหน้าจอด้านหลังผมนะ ก่อนอื่นนะครับที่ พี่น้องท่านจะมี จะเขาเรียกว่าจะนำไฟล์ WAV นี่เข้าไป ทำ sample หรือแยกเอาไฟล์ WAV ไปข้างนอกเนี่ย พี่น้องต้องมี Extreme Sampling Converter ตรงนี้ก่อนนะครับ ที่ผมแจกไป คลิปหลังๆนะครับ ที่ผมแจกไปก็ยังไงก็ไปค้นหาดูนะครับ เราดับเบิลคลิก Extreme Sampling Converter ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ เราจะ ทำการ sample นะครับ ก็คือกดตรงนี้นะครับ กดตรงได้ดีนะครับ สมมุติว่าของพี่น้อง FC ท่านไหน มีได E ก็ได้ หรือได ฮาร์ดดิสอะไรก็ได้ หรือแฟลชไดรฟ์อะไรก็ได้นะครับ เสียบเข้าไป สมมุติว่า ท่านเก็บไว้ตรงไหนก็ไปค้นหาเอานะครับ ค้นหาเอา ก็มาดูตรงนี้ครับ ตรง Sf2 ผมนี่ที่ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ สมมุติผมยกตัวอย่างตรงนี้นะครับนี่ตรงโปรแกรมนี่แหละ แต่เป็นเสียงอะไรไม่รู้ผมยังไม่ ได้ฟังนะครับเดี๋ยวผมญาติฟังแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวกดฟังแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เสียงโหวตนะครับ เสียงโหวต สมมุติว่าผมอยากได้เสียงนี้ไปนะครับ แล้วผมจะทำยังไงนะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเลยนะครับดับเบิลคลิกเลย ดับเบิลคลิกแบบนี้นะครับ คลิกเขาจะขึ้นมา ขึ้นหน้าต่างนะครับ ด้านหลังผมเดี๋ยวผมเลื่อนมาไว้ตรงกลางนะครับ นี่ sample ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเซฟไว้เลยนะครับ เซฟไว้นะครับผมสมมติว่าผมจะเซฟไว้หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ผมเซฟไปก่อน ปึ๊บแบบนี้นะครับ พอเขาเซฟเรียบร้อยเรากดโอเคไปนะครับ กดโอเคไป และทีนี้เราก็ปิดหน้าต่างตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ปิดไปเลย นี่ แล้วมาดูตรง WAV ตรงนี้ครับนี่ แล้วมันออกไหมนะครับ เดี๋ยวผมสวมหูฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ดับเบิลคลิกเปิดเลยครับ เห็นไหม มาแล้วนะครับมาแล้ว นี่แหละฮะเทคนิคดีๆนะครับที่ผมได้หยิบยื่นให้พี่น้อง ได้นำไปใช้กันนะครับนำไปปรับแต่งหรือนำไปปรับจูน นะครับในการที่เราจะนำเอาไฟล์ WAV ของซาวด์ฟ้อนต์เนี่ยสมมติว่าอาจารย์ท่านไหนแจกไฟล์ซาวด์ฟ้อนต์มานี่ เราอยากได้ไฟล์ WAV ของเขาเนี่ย ไป ทำ ไม่ว่าจะเป็นแซมอะไรต่างๆนะครับก็สามารถทำจุดนี้ได้ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ ผมอยากฝากนะครับ พี่น้องท่านไหนที่นำไฟล์ WAV หรือนำซาวด์ฟ้อนต์ของอาจารย์ท่านไหนมากรุณาให้เครดิตเขาด้วยนะครับให้เครดิตเขาด้วย เวลาเขาทำซาวออกมานี่มันไม่ใช่ว่าทำง่ายๆนะครับมันทำยากนะครับ ก็เทคนิคแบบนี้ผมมาหยิบยื่นให้พี่น้อง และก็ FC อยู่เรื่อยๆนะครับท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ เวลาผมมีเทคนิคแบบนี้ผมจะมาหยิบยื่นให้พี่น้องและก็ FC ทุกท่านไปใช้กัน นะครับเจอกันคลิปหน้า นะครับวันนี้ผมขวัญชัย Live and Sound ยังไงก็ต้องขอตัวจากลาพี่น้องและก็ FC ทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ